เดี๋ยวกันโทรหาออน
สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC
โทรหา
นี่
อันนั้นไม่ได้ อันนี้ได้
นี่ค่ะ FC ตอนนี้พี่ก็พาปรมาจารย์
ปรมาจารย์
ปรมาจารย์เห็ดมาแล้วนะคะ FC ตอนนี้ก็แกก็จะมาดูเห็ดนะคะ FC เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมากมั้ง
เห็ดน้ำหมาก ว้าย
อะไรล่ะ
ตัวทาก
เออ ใช่ จริงด้วย เห็ดน้ำหมาก
นี่ตัวทาก ว้าย
เอ้ย
มันกัดไหมเนี่ย
มันไม่กัดหรอก แต่ยายกลัวมัน นี่โอเคค่ะ FC โอ้โห พี่เนี่ย แม่มันดวงซวยยังเว้ยเฮ้ย เอาเลย จะมาถ่ายคลิปหรือจะมาเก็บเห็ด มันมืดแล้วนะ นี่ นี่ตรงนี้ นี่ นี่หนูเข้ามาทางนี้เลย เข้ามาทางนี้ นี่ค่ะ FC เราจะเข้าไปเก็บเห็ดแล้วนะคะ FC ตอนนี้พี่ก็พาปรมาจารย์มาแล้ว มัวแต่มาถ่ายรูป มันกี่โมงกี่ยามแล้วนี่ รู้เรื่องเลย
มันดี เดี๋ยวก็ได้ยิน
นี่เลย ป่าแถวนี้เลย นี่ ป่าแถวนี้แหละค่ะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ <laughs> ผิด มันผิด โอ้โห แว่นตา นี่ นี่ นี่
ไหนมาดู
นี่
โอ้โห อันเล็ก
เจอแล้วค่ะ
อันเล็ก อันเล็กไม่ได้ อันนั้นไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่
ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
บอกว่าไม่ได้อีกก็ตามใจคุณ
ก็นี่
เฮ้ย คนไทยหรือเปล่านั่น ตรงนี้แหละ แถวๆนี้เลย รู้สึกว่าจะจำผิดว่ะ ไม่ใช่เขามาเก็บเห็ดเหรอ ทำอะไรคะคุณ Hi, er du Thailand? No, okay. Så farvel. นู่น นู่นเห็ดเนี่ย
ไม่เอา อันนั้นเห็ดเหลือง เห็ดมันไทย
Hej. Nå, du fanger nu. อ้อย เขาเอาก่อนแล้วยาย นี่
Du fanger champignon.
ฮะ ไหน แก
ว่า ไหน อย่าลี่ ลี่คำมา
เออ แม่นก็ฮอมึงอะ อันตรา
อ้อย พูดกันไม่รู้เรื่องเลย
เออ เวียดนาม นี่เขามาฟังไปแล้ว
เบ้
ฟังแชมปิญอง
ฟาด Die kann man versiehen.
เดี๋ยวเขามา
Hold op. เดี๋ยว
นี่ ดูสิเนี่ย แม่เดนเนี่ย
เขาเอาไปแล้ว ยายดาว
Wo kann man du fahren?
เวียดนาม แถวนี้แหละพี่ดาว โอ้โห เจอ ไม่ได้เรื่อง เขาเอาไปแล้ว นี่ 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 พี่ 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 นี่
มันใช่เหรอ
ใช่ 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 เจอ นี่ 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 นี่ค่ะ FC พี่ต้องมองกล้องก่อนนะ นี่ นี่
เออ
นี่ค่ะ FC
โอ้ย ได้แล้ว
เจอแล้ว ทีนี้พี่ก็ต้องมองกล้องนะ อย่าเร็วนะ
ค่ะ
แม่ต้องเริ่มใหม่
ได้แล้วหนึ่ง
เจอยังตัวนั้นอะ
ได้แล้วหนึ่งอัน อ่ะ นี่ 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 อ่ะ ไหน
นี่
เออ ใช่ ใช่ แต่ต้องดูอันนี้ก่อน
โอ้โห ไม่ทันมันแล้ว ถ้ามันเข้าไปทางนั้น
เขาเอาไปแล้ว
ก่อนแล้ว
อุ๊ย
นี่ค่ะ FC
ไปทางนู้นเลย
ใช่ มันไปทาง
นี้ขายังกินได้อยู่
เอาเลย พี่เอาไปก่อน เดี๋ยวค่อยทิ้งทีหลัง ขอให้มันได้ก่อน ป๊าด มันเอาก่อนเราแล้วค่ะ FC เอ้ย อุ้ย เสื้อฉันก็เกาะ
ฮะ ได้สิ
ไปเลย
นี่ เขายังแกะเนี่ย เนี่ย ใช่ มันมีไอ้นี่เยอะ
มูส
อุ๊ย เขาไปทางนู้นแล้ว Wanapa เมื่อวานเนี่ยที่ไอ้นี่ไปดู
มา มา มา
ดูสิ เห็ดมันอยู่ตรงไหน
มาเลย เราเดินตามมา โอ้ย ค่อยเสื้อค่อยก็เกาะ
โอ้ย เขาได้เห็ดเต็มเลย
ค่อยว่าค่อยหลงทางเลย
นี่ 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 มัน
ใช่ โอ้โห เจ้าตาดีกว่าค่อย รู้ไหม เมื่อวานนี้ลูกค่อยเป็นคนบอกค่อยเด้ ค่อยมองไม่เห็นเห็ดเลยเด้ เป็นเพราะอะไรรู้ไหม เพราะแว่นตาค่อยนี่มันไอ้นั่น นี่ นี่ นี่
ฮะ
ของป้อมมุ้ยเขาเอาไปแล้วยัง เขาเก็บไปแล้ว เจ้าเอ้ย เขาไปทางไหน โอ้โห ใช่เลย มันไปตรงทางพอดีเลยว่ะ แม่ มันไปตรงทาง แต่ว่า โอ้โห ฉันต้องปิดกล้องแล้วมัน ค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย